แล้วมาดูศึกดวลลับคมทวยเทพ NoBodyX เสี่ยบัสพลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านร่างกายอยากปะทะสุลต่านน่านฟ้าเมืองไทยเติมไปทั้งหมด สิบสี่ ล้าน มาดูกันว่า Easy Vector พลังเกือบ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านจะทนมือทนไม้ทนตีนได้สักกี่น้ำสำหรับ NoBodyX และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม One Punch Man ราคาถูกครับผมนี่แหละครับผม Richman Shop ครับผมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Richman Shop เท่านั้นนะครับผมเติมถูกกว่าเติมเองเยอะมากเลยนะครับแพ็กเกจ สามพันสามร้อย บาทเหลือเพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะฮะพอเติมเสร็จแล้วครับผมจะได้แบงค์ส้มนะฮะสามารถเอาแบงค์ส้มไปกดซื้อทุกแพ็กเกจในเกมได้เลยนะจ๊ะบอกแล้วว่าเติมถูกกว่าเติมกดสดนะครับผมนะอย่าลืม Richman Shop ด้วยนะจ๊ะ โอเคนะครับผม มาศึกดวลลับคมทวยเทพเสี่ยบัส NoBodyX เจอกับ Easy Vector นะครับผมตรงนี้ผมก็เจอกับพี่บัสอีกแล้วนะฮะนานๆทีจะรับคมแกนะครับผมนะช่วงนี้รู้สึกก็เจอบ่อยนะโอ้โหแล้วดูทีมมาแฟนประกาศแสงทีมมาสิบล้านนะโอ้แล้ว ทุ่มมาหนึ่งทีครับผมจังหวะนี้ครับฟินิกแมนครับได้ได้เป็น skill จากทางฝั่งของกิลกันชุบครับเล่นกระหน่ำสีแดงมาแล้วก็ตอกส้นบาทาไร้เงามาก่อนหนึ่งทีสิบสองล้าน damage นะครับผมแล้วก็มีกระหน่ำสีแดงคืนกลับมาแล้วจับพี่บาททุ่มมาจังหวะนี้ หนึ่งล้านเก้าแสน damage แล้วก็ตอกส้นจังหวะนี้โอ้โหสามล้านห้าแสนครับ แม่แล้วพี่บัตรแกตอกคืนกลับมาโอ้โหหกสิบเอ็ดล้านนะผู้ชมโอ้โหของจริงครับ แล้วจังหวะนี้ทิมคืนไปบ้างนี่ยี่สิบเอ็ดล้าน damage ครับผมเอาไปกินโอเคครับด้านนี้ครับ phase ที่หนึ่งครับ phase ที่หนึ่งผ่านไปแล้วก็มาแล้วโกเคสึลูกจ๋าตอกส้นคืนมาโอ้โหนี่เอาไปกินเหมือนกันห้าสิบสี่ล้านครับแล้วก็กระหน่ำสีแดงมาสามสิบเอ็ดล้าน damage ครับผมเร่งมาเร่งความแรงมาแล้วก็อะตอมิกอะตอมิกคริซึมฟาดมาจังหวะนี้โอ้โหสิบห้าล้านครับท่านผู้ชม โอเคครับด้านนี้ครับหลบหลีกรัวๆแล้วมาตรงนี้นะครับผมมาดูกันครับอะตอมิกคริซึมจากเสี่ยบัสโอ้โห เจ็ดสิบหกล้าน damage ครับ แม่แกเอาเรื่องจัดๆครับผมแล้วกาโลไล่ทิมมากาโลไล่ทิมมาหนึ่งทีนะครับผมแล้วดูจังหวะนี้กระพือปีก แล้วไล่ขวดแปดล้านห้าครับ ต้องทน damage เสียนะฮะโอ้โหท่านผู้ชมครับแล้วมาตรงนี้จับทุ่มฮะทุ่มมาหนึ่งทีโอ้โห คิงโนบอดี้โนบอดี้คิงโนบอดี้โอ้โหสามสิบเจ็ดล้านโอ้นี่ไล่ ulti นะเนี่ยโอ้แล้วดูครับสิบล้าน damage ครับผมทางฝั่งกาโร่ผมนี่แตกไปแล้วหนึ่งรอบนะครับตอนนี้ phase ที่หนึ่งครับ phase ที่หนึ่งผ่านไปจะกระพือปีกใส่กาโร่โอ้โหขอเตะสักเน้นๆสักทีหนึ่งฮะ โอ้โหแล้วตัวนี้ครับคลื่นโซนิกมาแล้วก็เดม skill จากเกเรชุบนะครับมาแล้วครับผมทุ่มมาหนึ่งทีจับทุ่มมาเลยครับผมจังหวะนี้อืมแล้วก็ตอกส้นมา ยี่สิบเอ็ดล้านครับเอาเข้าไปเน้นๆเหมือนกันนะผมไล่ ulti โอเคครับด้านนี้ phase ที่หนึ่งจะจบแล้วนะครับมา phase ที่สองต่อเลยฮะเสี่ยบัตมาทิมมาจังหวะนี้สิบเก้าล้าน damage ครับสิบเก้าล้าน damage โลกขึ้นรัวๆไล่คนไปหนึ่งรอบไล่คนจากทางฝั่งของกาโร่หนึ่งรอบโอเคด้านนี้ครับมีการทุ่มมาจากฟินิกแมน ทุ่มมาใส่ฟินิกแมนผมเหมือนกันนะ โอเคครับ buff กระหน่ำสีแดงแล้วตอกส้นจากเสียเสียต่อส้นมาห้าล้านเจ็ดแสนโอ้ล้านตีมาจากกระเดือนชุบอะแล้วมาทุ่มใส่แฟนประกาศแสงเหมือนกันนะทุ่มมาทุ่มใส่แฟนประกาศแสงนะครับผมด้านนี้แล้วก็ตอกส้นมาจังหวะนี้โอ้โหไม่เข้าครับผมแหมแล้วเสียบ้านตอกมาตอกส้นมายี่สิบเจ็ดล้านครับโอ้โหแล้วไล่ขวนใส่กาโร่ด้านหลังอะ โอ้โหท่านผู้ชมครับแล้วโฉบแฟดประกาศแสงครับทางฝั่งโฉบแฟดก่อนแล้วก็ทิมใส่เสียบัสไปยี่สิบหกล้านครับโอ้โหเนี่ย damage ต้องเอาคืนบ้างนะผู้ชมโอ้แล้วดูว่าตอกมาจังหวะนี้แปดสิบหกล้านครับผมโอ้โหโดนเกเรกันชุบไปโอ้ แล้วอีกาแกแตกมาใส่ระเบิดเกือบแตกเหมือนกันนะโอเคด้านนี้ phase ที่สองครับอะตอมิกมาอะตอมิกคริซึมปากมาสามสิบสองล้านครับผมโอ้โหแม่ง แม่ลูกไฟหมดนะฮะตรงนี้ไล่ควรใส่กาโร่พี่บาสครับแล้วก็มาแล้วเสียเสียฟันบ้างเสียฟันฟันบ้างห้าสิบสี่ล้านโอ้โห ไปคุยกับโยมโลกโอเคครับด้านนี้ phase ที่สองฮะ โอเคครับด้านนี้แหมมันแรงจริงๆนะ โอ้โหแล้วดูว่าไล่ ulti มามาจังหวะนี้ คุ้มมาครับผมฟินิกแมนเซเซอยู่นะรู้สึกเสียเซเซแล้วเนี่ยแล้วเสียเสียเซก็แย่ ห้าสิบห้าล้านโอ้บ้าไปแล้วโอ้ โอ้ด้านนี้ครับแล้วก็กูขึ้น ultimate skill มายี่สิบเจ็ดล้านครับยี่สิบเจ็ดล้าน damage โอ้โหแรงจัดฟินิกแมนล้มไปแล้วรอบหนึ่งบึ้มมาขึ้นโซนิกแล้วก็ ultimate skill คืนหนึ่งรอบนะครับผมแล้วมา พุ่มมาฟินิกแมน แหมแล้วต่อส้นตอกส้นใส่ สิบห้าล้านนะผู้ชมไล่ ulti มาสิบห้าล้านนะครับผมโอ้โหมี แม่หลอดม่วงทิมมาสิบเอ็ดล้านโอเคนี้ phase สองครับมา phase สาม phase สามมาต่อเสียเสียจิ้มมาโอ้โหจิ้มมาสามสิบสี่ล้านแต่หมดโอ้แล้วเรียบร้อยครับโอ้จังหวะนี้ โอ้โหแล้วก็ทุ่มมาหนึ่งทีครับความเร็วแกนี่ของจริงอะ โอเคด้านนี้ครับ phase ที่สาม แล้วไล่ต่อส้นมาเน้นๆหกล้านเจ็ดแล้วต่อส้นคืนไปเหมือนกันจังหวะนี้สี่ล้านเจ็ดนะ อู้ขอตายสักตัวหน่อยได้ไหมพี่ชายพี่จะเดือดเกินไปโอ้ต่อมาสี่สิบห้าล้าน ไล่ควรใส่กาโร่ผมยี่สิบสองล้านเลยครับผมตอนเทงเต้งไปแล้วด้านหลังแล้วก็โชว์ไปหนึ่งทีครับตอนเทงเต้งไปแล้วแล้วขึ้นมาใหม่ได้เกิดมาแล้วก็ทิมคืนกลับไปจังหวะนี้ยี่สิบแปดล้านครับยี่สิบแปดล้าน damage ไล่ขวดใส่เกด้วยกันชุบกับล่วงเหมือนกันโอ้โหเอาตายหนึ่งตัวเป็นไปได้แล้วก็ตอกส้นมาสามสิบสองล้าน damage อุ่นแล้วก็หลบหลีกเยอะจังอะหลบหลีกเยอะจังอะพี่ชายโอ้พี่ชายหลบหลีกเยอะเกินโอเคครับด้านนี้อะตอมิกอะตอมิกเอาหน่อยอะตอมิกเอาหน่อยโอ้โหฟาดมาหัวห้าสิบเก้าล้านครับผมด้านนี้ไล่ควรใส่ทั้งฝั่งของฟินแมนนะโอ้โหห้าสิบเก้าล้านครับแล้วพิดบัตเอาบ้างฮะพิดบัตอะตอมิกคริซึมอะตอมิกคริซึมปาบมาโอ้โห หลบหลีกรัวๆท่านผู้ชมหลบหลีกรัวๆฮะเอาละครับผมเล็งอันนี้เป็น skill จากทางฝั่งพี่บัส สิบหกล้านจิ้มแฟดไปกระแสกูเดี้ยงไปแล้วเรียบร้อย phase ที่สามโอ้โหแกหนักจริงฮะเอาละครับผมอันนี้เป็น skill สิบแปดล้าน damage โอ้โหรับคมทวยเทพรับคมเสี่ยบัส ฮึบ ทุ่มมา ทุ่มมาโอ้โห โอ้โหด้านนี้ครับแล้วก็ไล่จิ้มมา เน้นเน้น เน้นเน้นนะด่านนี้ โอเคแฟนไปกระแสผมแตกไปแล้วครับแต่ของพี่บัสที่มายี่สิบหกล้านแก้วโอ้โหแตกหมด โอ้แตกหมด แตกเบ็ดโอ้โหยอมก็ได้เฮีย เฮียจะเกินปุยโอ้ ultimate หนึ่งสี่แล้วแตะแตะคืนมาจังหวะนี้ สี่ล้านนะผู้ชมนี่พลังเกือบร้อยสามสิบล้านนะแล้วก็ตอกหน้ามาหนึ่งทีสิบสี่ล้าน damage ครับท่านผู้ชมครับโอเคตอนนี้อุ้มทางฝั่งของอะตอมิกไปแล้วฮะแล้วอะตอมิกคริซึมอะตอมิกคริซึมสามสิบเจ็ดล้านโอ้โห แล้วก็หลบหลีกรัวๆหนึ่งที โอ้โหด้านนี้หลบหลีกแบบตึงๆโอ้โหเหงาเลยกูปึ้งมาหนึ่งทีสามสิบล้าน damage ครับผมตอนนี้โกเอสึยืนโดเดอยู่เนี่ยยืนโดเดอยู่ตัวเดียวโอ้โหยืนโดเดอ่ะแล้วครับอันนี้เป็น skill จากทางฝั่งเกเรกันชุบนะครับผมมีกระหน่ำสีแดงทางฝั่งพี่บาสครับแล้วก็ต่อต้นคืนมาหนึ่งครั้งโอ้โหหลบหลีกยี่สิบแปดล้านครับต่อไปหนึ่งที โอ้โหด้านนี้ครับผมแล้วดูฮะแกเดือดจริงครับโอ้โหแกอยู่กันครบเลยฮะหกตัวละครครับผมยังอยู่กันครบโอ้โหแล้วฟินิกแมนฟินิกแมนทุ่มใส่กองเอสือแล้วอุ้มอีกโอ้โหแบบนี้ โอ้โหแล้วตอกส้นตอกส้นมาห้าแสน damage แล้วก็ตอกส้นคืนไปหนึ่งทีสองล้านหนึ่งแสนโอ้โหแล้วก็ตอกส้นมาเน้นๆโอ้โหยี่สิบหกล้านครับผม โอ้โหแล้วอุ้มไปแล้วครับ อุ้มกอยสื่อไปแล้วแล้วก็อะตอมิกคริซึมมาปาดไปเจ็ดสิบล้านครับขออีกสักหนึ่งเม็ดโอ้โหแล้วก็ปาดอีกหนึ่งร้อยล้านโอ้โห อะตอมิกแรงจัดแต่ว่าเกิดใหม่แล้วอะตอมิกคริซึม ทางฝั่งเสียบัต NoBoDyX แล้วปาดอีกหนึ่งทีโอ้โห phase ที่ห้าครับผมยื้อมันถึง phase ห้าโอ้แล้วมาแล้วครับโกยสื่อโกยสื่อมาแล้วมาแล้วโกยสื่อมาแล้วโอ้แล้วก็ไล่นวดไล่นวดหนึ่งทีปึ้งมาสี่ล้าน damage ครับผมทางฝั่งกาโร่ครับกาโร่ปึ้งมาสี่ล้าน damage ทางฝั่งตรงนี้ฟินิกแมนไล่ทุ่มมาโอ้โหสองล้านสามอะไล่ทุ่มมาแล้วควรหนึ่งทีสิบหกล้านครับท่านผู้ชมโอ้ phase ห้าฮะ ควรมาอีกหนึ่งทีครับ แล้วก็ปอกตามมาหนึ่งที phase ที่ห้าแล้วมา phase ที่หกฮะโอ้ phase ที่หกมาตรงนี้ไล่จิ้มอ่ะโกยสื่อยืนถึง phase หกครับผมโอ้โหน่าจะ ยืนยาวๆดูโอ้รับ damage อะรับ damage รัวๆแล้วก็กระหน่ำสีแดงมาตรงนี้ครับมีแรงหลบหลีกแล้วตอกส้นจากพี่บัตรพี่บัตรตอกส้นมาหนึ่งล้านสองแสน damage หนึ่งล้านสองแสน damage แล้วเตะคืนมาเตะคืนมาเหมือนหนึ่งทีเอาตายสักตัวได้ไหมล่ะพี่ชาย ตายสักตัวยังดี มาตรงนี้โอ้โห กันต้องมีคิซึมคิซึมมายี่สิบหกล้านครับผมโอ้โหโล่ขึ้นไปแล้วครับโล่ขึ้นไปแล้วครับผมท่านผู้ชมครับมาตอนนี้ phase ที่หกฮะ โอ้โหแล้วไล่ขวดมาหนึ่งทีครับผมโล่หายไปแล้วท่านผู้ชมครับมาตรงนี้ครับแล้วก็อาจจะเป็น skill จากทางฝั่งของกาโร่ปึ้งมายี่สิบสี่ล้านครับ โอ้ยังยืนได้อยู่ฮะแล้วก็ทุ่มมายังไงครับจังหวะนี้ทุ่มมาห้าล้าน damage แล้วตรงนี้เป็น skill จากทางฝั่งของเกลกันชุบนะครับผมแตกไปเรียบร้อยครับโอ้โห ก็รับคมทวยเทพก็ประมาณนี้แหละฮะ ยื้อได้ถึง phase ที่หกเกือบเจ็ดนะครับผมพลังหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามล้านครับสุดๆแล้วนะฮะไม่ไหวกับเฮียแกจริงๆนะผมต้องปล่อยเฮียแกไป <laughs> ไม่ไหว ไม่ไหวเฮียเอาไปเลยเฮียผ่านทางไปเลยเฮียโอ้โหขอบคุณที่รับคมเฮียนะฮะได้กลับมาเจอกันในซีซั่นนี้นะครับโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ